ทะเลเป็นแหล่งอาหารสำคัญของคนเรานะคะ ทะเลจะอุดมสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนขึ้นกับปัจจัยหลายอย่างด้วยกันค่ะ อย่างเช่น ป่าชายเลนดีไหม ปะการังมีหรือเปล่า รวมทั้งมีหญ้าทะเลมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าหญ้าทะเลเป็นแหล่งอยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิด วันนี้ไปดูกันว่าชีวิตสัตว์ที่อยู่กับหญ้าทะเลนั้นมีอะไรบ้าง เริ่มต้นกันที่เกาะลิบงเลยนะคะ ที่จังหวัดตรังค่ะ หมู่บ้านบาตูบูเตะนะคะ เด็กๆจะพาไปจับกุ้งทะเลตอนกลางคืนค่ะ และหลังจากนั้นก็ดูชีวิตใต้หญ้าทะเลอีกมากมายเลยนะคะ ไปรู้จักเด็กๆกันก่อนค่ะ
ชื่อเด็กชายนาทีจีเหลาครับ ชื่อเล่นชื่อเบนชื่อจริงชื่ออิสลามชื่ออามิดครับ
Dia
อยู่กับโต๊ะครับ
โต๊ะก็คือย่าหรือยายนั่นเองนะคะ
ชื่อรบูสารสิทธิ์ครับ
อยู่กับโต๊ะมาตั้งแต่เด็กช่วยงานหลายอย่างค่ะ
ช่วยล้างจานซักผ้าขายยา ช่วยซื้อของ แล้วก็ทำข้าวกับข้าวครับ นี่ครับตัวใหญ่อีก นี่ครับกบดินกบดินตัวนี้ใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อน มันกบดิน
สนับสนุนโดย น้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
สองคนนั้นชื่ออะไรกับชื่ออะไร
ชื่อดันกับชื่อแซม
คนไหน
คนใส่เสื้อสีขาวแซม คนใส่เสื้อน้ำเงินดัน
เกาะลิบงเป็นเกาะขนาดใหญ่ของอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
น้องเบน ตรงนี้สวยดี
บนเกาะมีหมู่บ้านสามหมู่บ้านด้วยกันค่ะ
เนี่ยมองไปทางฝั่งนี้นะ
มีตลาดโรงเรียนมัสยิด
เขาเรียกว่าอะไรคะแถวนี้
หาดหาด
เกาะลิบงเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของ
หาดทุ่งจีน
ทุ่งจีนใช่ไหม
ภาคใต้
ครับ
มันได้ชื่อว่ายังไงคะ
ได้ชื่อว่า
เราถึงมาหากุ้งกันแถวนี้
มีทิวทัศน์ที่งดงาม ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
แถวนี้เราเรียกอ่าวอะไรครับ
อ่าวทุ่งจีน
อืมทำไมคนถึงมาจับกุ้งมาอะไรที่เนี่ย รวมทั้งเด็กๆพาพี่นกมาเนี่ย เพราะอะไรครับ
เพราะว่าแถวๆนี้มีกุ้งมาก
อืม
เพราะ สมัยนู้นมีปลาและมีกุ้งมากครับ
มีอะไรนะคะ
เด็กชายนาทีจีเหลา
มีปลาและกุ้ง
หรือเบนซ์
ก็เลย
เป็นชาวเกาะลิบงค่ะ วันนี้จะมาพิสูจน์กันว่า ความอุดมสมบูรณ์ใต้ท้องทะเลที่นี่มีมากน้อยเพียงใด
เด็กๆชอบมา หาลูกปลาและผู้ใหญ่ก็มาหา
เบนซ์บอกว่า
มาหลกกุ้ง
ทะเลบริเวณที่มีหญ้าทะเลรอบเกาะลิบง เป็นที่พึ่งพาของชาวบ้าน เป็นแหล่งอาหารสำคัญ โดยเฉพาะที่อ่าวทุ่งจีนอันกว้างใหญ่และเงียบสงบแห่งนี้
ว่าแต่จะมาจับกุ้งตอนกลางคืน ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วคะเนี่ยที่เตรียมมาเนี่ยค่ะ
ถ้าเราต้องมาจับกุ้งต้องมีอุปกรณ์ คือหนึ่งคือไฟฉายไว้ส่องดูกุ้งเวลากลางคืน สองที่ใส่กุ้ง ไว้ใส่กุ้ง สามไม้ทิ่มไม้ไม้ทิ่มกุ้ง
ไหนดูหน่อยสิครับ
ไว้แทงกุ้ง
อันนี้ก็คือก้านร่มใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนี้ล่ะ เอามาจากอะไร
นะครับ
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้
ก้านร่ม
ก้านร่มเหมือนกัน เอาของใช้แล้วมาใช้ใหม่ให้เป็นประโยชน์นั่นเอง
ครับ
เดี๋ยวพี่นกคงเห็นวิธีการใช้สิครับ
ครับ
อันนี้ก็ก้านร่มเหมือนกันปะ
ครับ
ทำมาจากท่อ
รู้จักอุปกรณ์การจับกุ้งกันหมดแล้วนะคะ
ท่อน้ำท่อไฟอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ไปเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกัน
ตะวันค่อยๆลับไป
พวกนกอยู่ไหน
เป็นสัญญาณของธรรมชาติที่บอกกับเราว่า การจับกุ้งกำลังจะเริ่มขึ้น
คาดผมไป แล้วว่าคาดตรงไหนหน้าผากเหรอครับอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วทำไงต่ออีก
เดี๋ยวครับ
เก็บให้เรียบร้อย อ่า อืม ดูเป็นมืออาชีพดีค่ะ แล้วเปิดไฟตรงไหนล่ะ
นี่ครับ
ปึ๊บ ไฟเข้าหรือยังไหนลองหันไปทางโน้นสิครับ บริเวณที่มักจะมีกุ้งต้องเป็นบริเวณแบบไหนคะ
แบบมีหญ้าชะเงามากๆ
เราไปเรียนรู้การจับกุ้งด้วยเหล็กแหลม
มีหญ้า หญ้าทะเลภาษาภาคใต้เราเรียกว่าอะไร
เบนจะสาธิตให้ดูค่ะ
หนูเห็นอะไรหนูชี้ให้นกดูด้วย นกก็อยาก
อ่าวทุ่ง
ลง
ทำตาม
จีนแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านของเด็ก
ไปแล้ว มันลงไปซะแล้วครับ
ในนี้มันอาจจะมีอะไรคะ
ๆยามค่ำ จะมีคนมาสมทบอีกมากเลยค่ะเพราะว่า
มีปู นี่ครับ
เออพี่นกเห็นจริงๆด้วยปูตายปะ
เป็นแหล่งจับกุ้งเลยทีเดียว
ยัง
มีตัว
ครับ
อ่ามีไหม
ไม่มี
ไม่มี กุ้งมันจะอยู่ตามยังไงถึงจะมาก
ตามที่หญ้าชะเงามาก
อืม ถ้าหญ้าชะเงามากมันก็จะมีมาก แล้วถ้าเกิดเป็นรูแบบนั้นล่ะคะ
อืม รูปูครับ
อืม
มีรอยรอยปูเขียวมาด้วย
รอยเท้าของมันนั่นเองเนาะ เออ เออ ค่ะ หาไป
การจับกุ้งต้องเดินย่ำน้ำเบาๆนะคะ
ลูก
มือก็ต้องแม่นด้วยค่ะ พอน้ำลดลงก็จะเกิดแอ่งน้ำขังตามเนินทรายสูงๆต่ำๆ กุ้งใหญ่กุ้งเล็ก พากันซ่อนตัวอยู่ตามหญ้าทะเล
ครับ
ตามเบนซ์ไปนะคะ
นี่ครับตัวใหญ่อีก นี่ครับกบดินกบดินตัวนี้ใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อน มันกบดิน
ได้แล้วค่ะ
กุ้งอะไรครับ กุ้งอะไร
กุ้งตีนแดงครับ
กุ้งตีนแดง เออ ตีนมันสีแดงจริงๆด้วยแหละ อืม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 ว่าแต่พี่นกเดินตามเบนซ์นะ แล้วก็ดูว่าเบนซ์จับกุ้งยังไงใช่ไหม คราวนี้ถ้าเบนซ์สอนพี่นกอะเราจะต้องทำไงบ้างคะ อันดับแรกเลยเวลาเดินหากุ้ง
ต้องดูเดินหาแล้วก็ถ้ามีตาแดงๆก็ทิ่มตรงลำตัวที่มีดินผุดมาสีดำๆ
อืม
ทิ่มตรงนั้น
แล้วเนี่ยจับกุ้งกันได้ทั้งคืนเลยหรือเปล่าคะ หรือว่าต้องดูน้ำขึ้นน้ำลง
ไม่ ไม่ครับจับกุ้งต้องดูน้ำขึ้นน้ำลงถ้าน้ำขึ้นมาหาไม่ได้ครับ
อืม
น้ำจะมากถ้าน้ำลงมาได้ครับ
อืม อืม ทำไมกุ้งมันถึงมาอาศัยอยู่แถวนี้ล่ะครับ
เพราะมีหญ้าชะเงามากครับ
กุ้งหากินตอนกลางวันค่ะ กินพวกเศษอาหารเนื้อสัตว์เน่าเปื่อย อาศัยแนวหญ้าทะเลเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกอ่อน เป็นที่อยู่อาศัย และเป็นที่หลบภัย ตอนกลางคืนจะเคลื่อนไหวช้าลงค่ะคืนนี้น้ำลดนานเป็นพิเศษนะคะถ้าเรามีชีวิตอยู่ริมทะเล เราก็จะรู้ว่า คืนไหนน้ำจะลดมากหรือน้อย
เพราะว่ามันจะได้ซ่อนพอเวลาคนมาหามันครับ
ซึ่งขึ้นอยู่กับข้างขึ้นข้างแรมค่ะ คืนนี้ เบนซ์บอกว่า
แล้วก็มันจะได้ทำเป็นอาหาร
มีเวลาจับกุ้งประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ
ตัวเล็กตัวโต
ไม่กบ
มันจะโชคดีหนีรอดได้ไหมเนี่ย สงสัยจะยาก
การจับกุ้งได้เหล็กแหลมอย่างนี้
เอาเลยไหมครับ
ทำได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ เมื่อน้ำลดจนต่ำสุดแสงตะเกียงแบตเตอรี่ก็ปรากฏทั่วไปที่อ่าวทุ่งจีนเกาะลิบง การหากุ้งวันนี้เป็นทั้งอาหารและประลองฝีมือกันไปในตัว
ว้าย ไหน ขอดูหน่อย ดูหน่อย ดูหน่อย นี่คือกุ้งอะไรคะ
กุ้งดาด
กุ้งอะไรนะ
กุ้งดาด
กุ้งดาดเหรอครับ ขอดูหน่อยสิครับ นี่ถือเป็นตัวเล็กหรือตัวขนาดกลางคะ
ตัวเล็กครับ
กุ้งดาดก็คือกุ้งกระดาษนั่นเองใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
เด็กผู้หญิงก็มากันหลายคนค่ะ
มาหากับเขาด้วยเหรอคะ มาหลายคนหรือเปล่าคะ กี่คน สองคน
นี่ครับตัวใหญ่ๆอืมคนนี่ครับนี่ครับ
ไหนไหนไหน เออเห็นแล้ว
พลาด
นั่นใครคะมืดมืดมองไม่เห็น
ดันครับ
ดัน เงียบไปเลยนะ ดันได้เป็นไงมั่งไหนเอามาโชว์กันหน่อยสิคะ
เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้ว
ดูสิ
ดูสิคะว่า
ไม่เห็น
ได้มั้ง
แต่ละคน ได้กุ้งตัวใหญ่หรือเล็ก
อู้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเธอเราสงสัยต้องรีบ
มาก หรือน้อยแค่ไหน เมื่อเริ่มลงทะเลเพื่อจับกุ้ง ต้องรอตะวันลับทิวไม้ไป เวลาส่องกุ้ง ดวงตากุ้งจะสะท้อนแสงไฟ เราก็จะรู้ว่ากุ้งอยู่ตรงไหน เลยจับกุ้งได้เฉพาะตอนกลางคืนค่ำมืดเมื่อน้ำลด ธรรมชาติให้เวลาเราจับกุ้งประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เมื่อพระจันทร์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ก็เป็นสัญญาณให้เรารู้ว่า น้ำทะเลกำลังขึ้นแล้ว ทั้งหญ้าทะเลและน้ำทะเลจะปกป้องกุ้งไว้ในความกว้างใหญ่ของอ่าวทุ่งจีน หมดเวลาการจับกุ้งแล้วค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้ ยังมีสัตว์อีกหลายชนิด ที่อาศัยอยู่กับหญ้าทะเล
นี่ตกลงน้องเบน
เบนซ์กับแซมจะพามารู้จักค่ะ
เราเราหากุ้งนานแค่ไหนอะ
ธรรมชาติเขาก็มีกลไกของเขานะคะ พอน้ำขึ้นเราก็เลิกจับกุ้งกันแล้วล่ะค่ะ น้ำจะค่อยๆขึ้นเต็มที่ แล้วก็จะค่อยๆค่อยๆลดลงไปอีกนะคะ หญ้าทะเลจะอวดโฉมอีกครั้งหนึ่งตอนเช้าค่ะ ถึงตอนนั้นเด็กๆก็จะพามาเยี่ยมหญ้าทะเลอีกครั้งหนึ่ง มาดูกันว่ามีสัตว์อะไรอยู่ใต้ทะเลที่เราเห็นได้ในตอนกลางวัน และจับเป็นอาหารได้ด้วยนะคะ สักครู่ค่ะ
จับแล้วบีบให้ดูเลยไหม อุ๊ยมันฉี่เหรอคะ
ครับ
แกล้งมันหรือเปล่าเนี่ย
สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงไทย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
น้ำทะเลขึ้นลงวันละสองเวลา ระยะนี้เป็นช่วงเช้าตรู่และย่ำค่ำ น้ำจะลดต่ำสุด
เช้าเช้าอย่างเงี้ย
เมื่อคืนจับกุ้งกันคนละหลายตัวนะคะ
เราจะลงไปในทะเลจะจับอะไรได้บ้างล่ะคะ
ตอนนี้ เบนซ์กับแซมชวนลงทะเลค่ะ
จับปลา
อะไรอีก เออพวกปลาอะไร
หอย ปลา ปลาเก๋าปลากระบอก
อืม
หลายชนิด
อืม
ได้ปลา
เนี่ยถ้าไม่ใส่รองเท้ายางมาอย่างนี้สงสัยเหยียบเปลือกหอยแย่เลยเนาะ
ครับ
บนเกาะลิบงจังหวัดตรัง ชาวบ้านมีอาชีพต่างๆกัน
ตอนนี้ยังอากาศดีอยู่แต่เดี๋ยวสงสัยจะร้อนจัดเนาะแซมเนาะ
เมื่อทะเลยังอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านหลายต่อหลายคน ยังสามารถดำรงชีพ
อย่างไอ้แผลที่พี่นกโดนอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าทายาหมองแล้วมันจะหายเร็วขึ้นเหรอ
ด้วยการเป็นชาวประมงพื้นบ้าน และแม้ว่าหลายคนจะไม่ได้เป็นชาวประมงพื้นบ้าน
มันจะหายเร็วกว่าเดิม
แต่ก็สามารถพึ่งพาอาศัยผืนน้ำอันกว้างใหญ่นี้ เป็นแหล่งอาหารได้ตลอดมา
เมื่อก่อนมีมาก
ครับ ในสมัยนู้นพวก
ธรรมชาติให้ความอุดมสมบูรณ์
ชาวที่นี่เขา
แต่หากไม่ช่วยกันรักษา
ค่อยเขามา
ย่อมไม่ยั่งยืน
จับปลาพะยูนไปเอาเนื้อไปกิน
ที่นี่ อุดมสมบูรณ์เป็นที่พึ่งพิงได้
แต่ในสมัยนี้หมดแล้วครับ
ก็เพราะ หญ้าทะเลค่ะ
แถวๆนี้ครับ
ไปจนถึงไหน
ไปถึงแถวแถวหัวสะพานตรงนั้นครับ
อืมที่เป็นเขตอนุรักษ์แปลว่าอะไรคะ
แปลว่า อนุรักษ์ไว้ไม่ให้ใครมาเข้ามาทำลายครับ
อ่าเพราะว่า
เพราะว่าถ้าเข้ามาทำลาย สัตว์น้ำและหญ้าทะเลก็จะไม่มีให้ ให้ลูกหลานดูครับ
อืมดูอย่างเดียวหรือเปล่าคะหรือใช้ประโยชน์ด้านอื่น
ดูแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ใน ไว้เป็นอาหารของปลา
อืมเมื่ออะปลามีอาหารกินเราก็เป็นยังไง
แล้วก็มีปลากินด้วยค่ะ
ปลาหลายชนิดกินหญ้าทะเลเป็นอาหารค่ะ รวมทั้งใช้เป็นแหล่งผสมพันธุ์วางไข่และเลี้ยงดูลูกอ่อน ปลาบางชนิดเมื่อโตเต็มที่ก็ออกไปหากินบริเวณน้ำลึกในแนวปะการังค่ะ
เรียกพี่นกนะ
พี่นกครับนี่ครับ
อะไรอะไร
ลิงทะเลครับ
ปิง
ลิงทะเล
มีพิษไหม
ปลิงทะเลพบมากในแนวหญ้าทะเลค่ะ
ไม่ครับ
เคลื่อนที่ไปมาตามพื้นดิน กินพวกตะกอนดินเป็นอาหาร
อุ๊ยมันฉี่แล้ว
ครับ
และอาศัยอยู่ในแนวหญ้าทะเลตั้งแต่เล็ก
หนูแกล้งมันหรือเปล่าเนี่ย มีน้ำออกมาปะ
จนโตค่ะ
ออกหมดแล้วครับ นี่ครับออกจากตีน น้ำข้น
หยิบขึ้นมาให้ดูก็ได้อืม
ระวังโดนบากครับ
มันจะเอาตรงไหนบาดเราอะ
ที่ตรงนี้ครับ
ตรงขอบขอบมันใช่ไหม
ครับ
อืมมันก็มีอาวุธไว้ป้องกันตัวนะ อะไรอะแซม
กุ้งหอยปูปลาและสัตว์น้ำนานาชนิดในแนวหญ้าทะเล
แซ่บหอม เร็วๆ
พึ่งพาอาศัยกันเป็นห่วงโซ่อาหารค่ะ
โอ้ยมาได้มึง
โดยมีหญ้าทะเลเป็นแหล่งอาหาร เป็นที่หลบภัย และที่อยู่อาศัยอันอุดมสมบูรณ์
มีปู มีปู ปลามันจะเข้าไปอาศัยอยู่
อ๋อ
นี่แหละปูตัว
นอกจากเป็นอาหารของสัตว์น้ำ ผลของหญ้าทะเลยังกินได้อีกด้วยค่ะ
บ้านเราก็เรียกว่าเงาะครับ
เรียกเงาะ
เงาะเงาะเหล่กินได้ครับมันกินได้
เงาะทะเล กินได้กินยังไงกินยังไง กินเลยเหรอ
ไม่ครับแกะลูกไงก่อนครับ เริ่มแก่ๆแล้วครับ
ไหนดูหน่อยสิ กินส่วนนี้ของมันเหรอครับ
ครับ
ไอ้ส่วนนี้ที่จะกลายเป็นต้นมันใช่ไหม
ครับ
อ๋อ อืม อ่ะ รสชาติเป็นอย่างไร ชิมบ้าง ไหน เออ
ห้าโอน
อันนี้ดูเหมือนจะอ่อนหน่อย
ครับ
ไอ้นี่ถ้ากินแล้วรสชาติจะเป็นยังไงแซมเมื่อกี้เบนซ์เขากินไปแล้วอะ ขม มันจะขม
เบนกับแซมบอกว่า สาเหตุสำคัญที่ผืนน้ำเกาะลิบง โดยเฉพาะที่อ่าวทุ่งจีน ยังอุดมสมบูรณ์ เพราะมีหญ้าทะเล ซึ่งชาวบ้าน หน่วยงานพัฒนาเอกชน และรัฐ ร่วมมือกันดูแลค่ะ
ถ้าไม่รักษาไว้ ปลาก็ไม่มีอาหารไว้ให้ให้กิน
อืม
แล้วก็มันจะสูญพันธุ์ไปหมด
อืม อะไรที่ทำลายหญ้าทะเลได้มากที่สุด
อวนรุนครับ
อืม มันเป็นยังไงคะ
มันมารุนแล้วก็มาติดหญ้าหญ้าทะเล มาติดรากของหญ้าทะเลหญ้าทะเลก็จะขึ้นไปตามอวนรุนติดไปแล้วก็เวลาชาวประมงเอาปลาก็เอาหญ้าทะเลนั้นปล่อยขึ้นไป แล้วก็มันจะเหี่ยวตาย
อืม
ติดตามตามชายหาดครับ
อืมทำไมปลาพะยูนเขาถึงมาแถวนี้
หญ้าทะเลเป็นอาหารสำคัญของปลาพะยูน สัตว์ใกล้สูญพันธุ์
ว่าแถวนี้มี
ซึ่งปรากฏว่า
หญ้าทะเลมากครับ
อยู่อาศัยละแวกเกาะลิบงนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็คนแถวนี้
เมื่อสามปีก่อนผมเห็นปลาพะยูนที่หลังเขาครับ มันกำลังว่ายอยู่เป็นฝูงสี่ห้าตัวได้สี่ห้าตัว
เหรอ กำลังล่าเริงกันใหญ่ละสิ
ครับ
ทำไมมันถึงมาแถวนี้ล่ะคะ แถวเกาะเรา
เพราะมันมีอาหารของมันครับคือหญ้าหญ้าทะเลครับ
ทุกวันนี้หมู่บ้านเรานี่ถือเป็นหมู่บ้านที่ช่วยดูแลปลาพะยูนหรือเปล่าคะ
มีส่วนดูแลของปลาพะยูนมากครับ
อ่า
แถวๆนี้
อืม
เพราะว่าพวกชาวบ้านสำนึกแล้วครับว่าจะไม่จับปลาพะยูนมากินครับ
อะไร
หลังหลังเข็มครับ
บางเข็ม ก็คือบางเข็ม
ครับ
ปะเข็มนั่นเองนะอืม
ครับ ผู้ช่วย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาลิบงครับ
โอ้ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แอบดูเลยว่าได้อะไรไปบ้าง
ได้แล้ว ได้หอยชักตีนแล้วก็ปู
ป้าเข็มหรือว่าคุณลุงเข็มจิเหลา
จริงๆแล้วเป็นหอยชักเท้าเนี่ยธรรมชาติของพื้นบ้านของเราเนี่ยตอนนี้นะครับท้องตลาดก็ต้องการมากแล้วเมื่อก่อนเนี่ย
เป็นผู้อาวุโสในหมู่บ้าน ร่วมมือกับชาวบ้าน ในการอนุรักษ์ป่าชายเลนและทะเล
ร้อยหนึ่งสี่บาทห้าบาทเดี๋ยวนี้กิโลละ ประมาณสามสิบบาท
ป้าเข็มผูกพันกับทะเลอย่างเหนียวแน่นค่ะ
เด็กๆเขาบอกว่าหญ้าชะเงาเนี่ยทำให้มีชีวิตต่างๆเข้ามาอยู่มาก
ครับ
เพราะว่าชาวบ้านอนุรักษ์หญ้าไว้
สัตว์น้ำทุกชนิดนะครับ ที่ชายฝั่งเขต สามพัน เมตรเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรทำลายของมันครับ ในในแหล่งหญ้าของเราเนี่ย แม้กระทั่งสัตว์น้ำตัวเล็กๆ เป็นวัยอ่อนแล้วมาเพาะพันธุ์อยู่แนวนี้ด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้ปลาพะยูนเกือบจะสูญพันธุ์แล้วครับ จริงๆแล้วปลาพะยูนเนี่ย ถ้าอวนรุนไม่มารบกวนอยู่แนวนี้นะครับ แนวเขตชายฝั่งตรงนี้
อืม
ปลาพะยูนจะเยอะ
อืม
วันก่อนเนี่ยผมเคยนั่งฮอ ขึ้นไปสำรวจดู ฝูงประมาณสี่สิบตัวได้
โอ
ครับ
้
ลองคลองตรงนั้นเขาเรียกคลองตัวคุณเนี่ย ไปนอนไปนอนอยู่เป็นคู่เป็นคู่เลย
อืม
จะมองเห็นชัดเจนอยู่ทางบนนะครับ
อืม
ที่นี่ถ้าเรา ถูกไฟ ไม่ว่าทางชาวบ้าน ไม่ว่าทางหน่วยงานของราชการ กับตรงนี้ถ้าเราช่วยกันรักษาเพื่อประชาชนให้อยู่รอดตรงนี้ผมนึกว่ามันจะอยู่รอด
อืม
เพราะมันมันเป็นแหล่งที่สมบูรณ์มาก ข้างบนระบบนิเวศจริงๆข้างบนเป็นป่าชายเลนนี่ว่าน้องมองดูข้างบนเป็นป่าชายเลน
อืม อืม อืม
ถัดมาตรงนี้เป็นแนวหญ้าชะเงาเป็นเขาเรียกหญ้าทะเล
อืม อืม
ถัดไปอีกแนวหนึ่งมันเป็นป่ากระรังรองรับอยู่
อ๋อมันจะเป็นด่านเป็นชั้นชั้นไป
ครับ อามเป็นดานเป็นชัน
ก็คือพอมีป่าชายเลนแล้วก็มีหญ้าทะเลแล้วก็มีปะการังก็คือทุกอย่างจะสัมพันธ์กันและทำให้ทะเลนี่อุดมสมบูรณ์
ครับ อุ อุดมสมบูรณ์ ปงแลและสวยเจ้าเจ้าอย่างดอกสานและอย่างต้นสาน อย่างต้นสานอนุรักษ์ญาทะเล ไว้ให้นาน เพื่อลูกและเพื่อหลานต่อวันข้างหน้าและวันข้างหน้า เราอยากเก็บทำลายอนุรักษ์เอาไว้ทางอ้อยกุ้งปูปลาและรักเอ้ย อ้อยปูปลา ต่อไปและสวยเนาะตะวันกลางหน้าเจ้าประชาของเราเนาะสบายใจเนาะสบายใจ กามฟงและและสวยเจ้าตัวตนบงบงและดอกบงบง ตอนบงบงมาเที่ยวไม้ละน้องสาวน้องบ้านเกาะลิบงมาชมปลาดุหยงน้องริมใจเรมาสายและเรมาสาย เกาะลิบงมาชมปลาดุหยงน้องริมสาย รอยจังคนจังหวัดตรังอนุรักษ์เอาไว้และหลอกเอาไว้ อนุรักษ์เอาไว้มาชมปลาพะยูนเรียบใจเราจมได้สวยเออนอทุกเวลาและทุกเวลา
สายแล้วนะคะ ชมสัตว์ทะเลกันอย่างเพลิดเพลิน เกินชั่วโมงโดยไม่รู้ตัว เบนซ์แซมและป้าเข็มทำให้เราได้รู้ว่า ตราบใดที่มีและรักษาป่าชายเลน หญ้าทะเล ให้ดำรงอยู่ในผืนดินและผืนน้ำ สัตว์น้ำได้พึ่งพาอาศัย สืบพันธุ์ และเติบโต ตราบนั้น เราก็มีชีวิตอยู่ ได้พึ่งพาอาศัยธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ตลอดไป
ดูดูแล้วนะคะหญ้าทะเลนั้นเปรียบไปก็จะเหมือนบ้านของสัตว์น้ำนะคะ เป็นแหล่งหลบภัย แหล่งที่อยู่อาศัย แล้วก็เป็นแหล่งอาหารชั้นดีของสัตว์น้ำเลยนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อสัตว์น้ำมาอาศัยอยู่กับหญ้าทะเล ตราบใดที่เขาอยู่ที่นั่น เราก็จะมีอาหารจากทะเล ได้พึ่งพาอาศัยไปตราบนานเท่านานเลยล่ะค่ะ สำหรับทุ่งแสงตะวันสัปดาห์หน้านะคะ แฟนๆรายการถามถึงกันมามากมายเหลือเกินว่า การร่วมสนุกท้ายรายการหายไปไหน สัปดาห์หน้าจะเริ่มต้นกันแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมชมนะคะ แล้วจะได้เขียนจดหมายพูดคุยกันนะคะ
เอ็นแล้วก็ แล้วก็ ทำพวกครีม
ต้องใช้เครื่องมือหลายอย่าง